มีคนถามว่ากินแล้วคนเก่าจะกลับมาไหมอันนี้ตอบได้เลยนะครับผมกินแล้วครับก็ได้ก็ได้กลับมาเนี่ยจนถึงทุกวันเนี้ยเออ
เอ อ ทำไมถึงกลับมา
อะไรนะ
ทำไมถึงกลับมา
เดี๋ยวรอก่อนรอก่อนรอให้ให้ครบก่อน
อ๋อรอก่อน เออทุกคนเร็วๆนางอยาก คิว แอนด์ เอ แล้วว่า ทุกคนอยาก คิว แอนด์ เอ แล้วว่า
อุ้ยอุ้ย
กาแฟแห่งรักเร็วเราจะได้ไม่ต้องขายของแค่คนละออเดอร์เองทุกคนโหคนดูตั้งหมื่นคนสามสิบห้าบ้านแล้ว
เอ อ กี่แล้วครับ สามสิบห้าบ้านแล้ว
ไปค่ะไปค่ะทุกคนขอ
ช่วยกันครับทุกคน
ช่วยกันค่ะขอแค่คนละบ้านขอแค่คนละบ้านค่ะกาแฟรถ
ขอคนละบ้านนะครับ
กาแฟรถเยอะมาก
ใครโทรมา
กาแฟรถเยอะมาก
ใครโทรมาครับ
ว้ายฝนตกอุ้ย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 ขึ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลย <laughs> เอาหัวเราะอะไร
รักกันนานๆนะคะขอบคุณมากครับอิจฉามาก
ขอคำขอบคุณเป็นกาแฟสักออเดอร์หนึ่งได้ไหมคะ
สาอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
สักคนละหนึ่งออเดอร์สักคนละหนึ่งออเดอร์
ทุกคนผมขอแค่ร้อยบ้านพอครับ
ใช่แค่ร้อยบ้านแค่นั้นเองค่ะ
ขาดตอนนี้ขาดอีกแค่ห้าสิบกว่าเอง
มันแป๊บเดียว
อ่าขาดอีกแค่ห้าสิบกว่าบ้านเองครับ
ทุกคนช่วยกดหน่อยนะคะทุกคนนะคะ
ถามมาเลยครับเดี๋ยวจะตอบให้หมดเลยถ้าถ้าสม่มุติว่าครบ
เอ อ กาแฟเต็ม
อืมถ้ากาแฟเต็มเดี๋ยวจะตอบให้หมดเลย
ถ้ากาแฟเต็มตอบทุกคำถาม
แต่ถ้าไม่เต็มก็ ก็เว้นไว้ก่อนเนาะเราต้องขายกาแฟก่อนครับ
ทำไมอ่ะ <laughs> เออก็บอกแล้วไงเอางานมาเอานางมาทำงานก่อนอันนี้คือบททดสอบเลย
ใช่คือบททดสอบเลยว่า
ว่า
ว่าฟอร์ดจะสอบผ่านหรือเปล่า
ใช่จะมาเป็น
เออ
จะมาเป็นว่าที่
ส ว่าที่อะไร
สามี
เฮ้ย
จะมาเป็นว่าที่สา
พี่แพรรี่จิกอะไรขนาดนั้นอ่ะ
ไม่ได้จิก
ขาเป็นอะไรอ่ะ
จะมาเป็นว่าที่สามีแม่ค้าอินฟู
อ่า
แม่ค้าทุเรียนอันดับหนึ่งของเมืองจันทร์ก็ต้องช่วยขายของก่อน
อ่า
เออดูสิทำได้ไหมแค่ร้อยบ้านเองอ่ะ
ทุกคนช่วยหน่อย
อ่าออนทีออนออนที
ทุกคนครับกาแฟหน่อยนะครับทุกคน เอ่อหนึ่งหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองนะครับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเองทุกคนช่วยกันหน่อยเร็ว
เอ
please please
อ นะคะ
กลับมาเจอกันแล้ว
เดี๋ยวปักหมุดให้นะคะ
เดี๋ยวปักหมุดเลย
ขอบคุณค่ะ
กี่แล้วครับกี่แล้ว
นี่ ขอ
เอาให้ได้ครับร้อยบ้านเรามาเรามาดูกันว่าจะได้หรือไม่ได้
แป๊บเดียวเอง ใครอยาก support น้องปกรณ์ก็กดด้วยนะคะอุ้ยอยู่วันนี้
<laughs> โอ้ ขายแบบ
อะไรอ่ะ
โอ้โหน้ำไหลไฟดับมาก
โอ้ยใครโทรมาบ้า เออ
<laughs> กิ๊กเหรอ
ไม่มีกิ๊ก
ใช่เหรอ
ไม่ใช่เบอร์ดูที่เบอร์เลขเยอะขนาดนั้นอะต่าง
แหมดูอะขนาดดู
คอเซ็นเตอร์สิ
ใช่เหรอ
ทุกคนนางเหมาะที่จะเป็นเขยจันไหม
อะไรอ่ะมีคนบอกว่าอะไรเนี่ย
ทุกคนช่วยอุดหนุนกาแฟหนูหน่อย <laughs> อะไรอย่าสลวนดิเธออ่ะ
ไม่สะดวกหรอก
โอเค
ทุกคนเหลืออีกแค่สี่สิบบ้านเอง
ใช่สี่สิบบ้านอ่ะ
เหลือสี่สิบบ้านครับทุกคนเหลือสี่สิบบ้าน
คนละคนละหนึ่งบ้านใครสั่งแล้วพี่ว่าสั่งแล้วมานะคะ
ขายไงคะน่าสนใจสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับมีสิบห้าซองนะมีสามรสชาติเลย
ใช่จากสี่เก้าเก้านะคะ จากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้า สองกล่องมีโปรห้าร้อยห้าสิบ สามกล่องมีโปร เท่าไหร่นะ
มีโปรสองกล่องมีโปรเท่าไหร่ครับ
สามกล่อง อ่าสองกล่องมันห้าร้อยห้าสิบสามกล่องมันเจ็ดร้อยห้าสิบ
อืม
ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะคะทุกคนลองกดดูสั่งแล้วขอบคุณค่ะ
สั่งแล้วขอบคุณครับ
เนี่ยมีคน support แล้วทุกคนช่วยหน่อยช่วยหน่อยสี่สิบห้าบ้านแล้วตอนนี้
น่ารักมากเลย อุ้ย
ต้องหมด
ต้องปรับ
ขอบคุณนะคะ
นี่เลย
ช่วยหน่อยนะคะหนึ่งหมื่นสามพันคน
กินแล้วเป็นเบาหวานไหมคะไม่เป็น
ไม่ค่ะ
<laughs> ไม่เป็น
ไม่ค่ะเพราะว่าเราเรามันเป็นความหวานที่บริสุทธิ์นะคะเออ
ใช่มันเป็นความหวานที่แบบพอดีมาลงตัวมากเลย
เป็นความหวานที่ไม่ได้เติมน้ำตาลมันหวานจากธรรมชาติเหมือนเราสองคน
ในที่สุดเออคุมหิวไม่ไม่ครับเป็นกาแฟปกติเลยใช่ไหม
ใช่แต่ว่ามันจะมีตัวสารสกัดจากน้ำมันมะพร้าวนะคะจะทำให้อิ่มทนอิ่มนานแล้วตัวน้ำมันมะพร้าวมันจะเป็นไฟเบอร์ครีมมันเป็น
อืม เอ้ยไม่แดงไม่แดง
มันจะเป็นครีมที่ครีมดีอะค่ะอืม นะคะ อุ้ยสั่งแล้วขอบคุณค่ะ
สั่งแล้วค่ะ ขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวเอาตะกร้าลงแล้วอยากเอาตะกร้าลงเต็มที่แล้วอุ้ยห้าสิบบ้านแล้วครึ่งทางแล้ว
ห้าสิบบ้านแล้วห้าสิบบ้านแล้ว
ครึ่งทางแล้วทุกคน
ห้าสิบแล้วครับห้าสิบแล้ว
ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว
ขาดอีกห้าสิบครับผมขาดอีกห้าสิบ
ไว้ครึ่งทางแล้ว
โอ้โหสุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดอีหลีครับพี่น้อง
ครึ่งทางแล้วว่า
ขาดอีกแค่ห้าสิบบ้านเท่านั้นทุกคน
แล้วทำไมต้องโดนตัวพี่อ่ะ
เย
เอ้อ แล้วก็พี่เป็นผู้หญิงแล้วคนก็เห็นทั้งประเทศอ่ะ
เอาก็พี่แบบตัวหอมอ่ะกินอะไรอ่ะ
เออ
กินกาแฟเหรอ
กินน้ำวันละแปดแก้วค่ะกินผักและผลไม้ให้ครบห้าหมู่
ทุกคนใครยังไม่กดกดเลย
ช่วยกดด้วยนะคะทุกคน
ช่วยกดหน่อยครับ
อันนี้แพรรี่สวยมากฉันงงมากนี่มันตรุษจีนหรือว่าวาเลนไทน์เนี่ย
วาเลนไทน์หรือวันตรุษจีน
ชุดแดงฉ่ำเลยอ่ะ
น่ารักแท้
สั่งแล้วโอนแล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
คนเป็นเบาหวานความดันทานได้เลยนะคะ ถ้าตะกร้าเต็มเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปหอมให้ค่ะ
เอ้
เออ
ย หอมก่อน ซื้อก่อนนะแลกกันคนละครึ่งทางมาพี่
เออ
ซื้อก่อนซื้อก่อนไม่ไม่โกหกแน่นอนฟอร์ดเป็นคนจริงอยู่แล้วเออไม่งั้นไม่กล้ามาถึงขนาดนี้หรอก <laughs> ไม่งั้นฟอร์ดไม่แบบ
เออ
ไม่เนาะไม่งั้นฟอร์ดไม่มาหรอก
เออมาไหนอ่ะ
จริง มหารักไง
ขอรหัสกาแฟกับราคาด้วย
<laughs> เดี๋ยวปักหมุดให้อีกก่อน
เดี๋ยวจะโพสต์บ้านฟ้า
นี่ทุกคนมาก่อนเร็ว นี่เลยปักหมุดให้แล้วนะครับทุกคน อยากให้น้องฟอร์ดย้ายมาสอนอะไรฟอร์ดจะจบแล้วครับ <laughs> ฟอร์ดจะจบแล้วสวัสดีครับพี่วันชัยพี่วันชัยกดหรือยัง
พี่วันชา พี่วันชัย พี่วันชัยดีใจกับน้องไหม
<laughs> พี่วันชัยกดหรือยัง
<laughs> พี่วันชัยดีใจกับน้องไหม
ฉันเขินอ่ะเติมเน็ตมาดูเขารักกัน
เขินอะไร อื
อืม
ม
ยินดีด้วยนะคะที่กลับมาดีกันแล้วขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ พี่ครึ่งทางแล้วช่วยกดกาแฟหน่อยค่ะช่วยกดกาแฟหน่อยจะเต็มแล้ว
นี่นะ ถ้าเต็มปุ๊บผมเอากาแฟลงเลยอะ
ใช่เอาตะกร้าลงแล้วเดี๋ยวคุยกันอย่างเดียว
ใช่ โอ้โห เกือบแล้ว เกือบแล้ว
นะคะ
เกือบแล้ว เกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วแล้วเกือบแล้วเร็วๆอีกประมาณแค่ไม่ถึงห้าสิบบ้านแล้วค่ะ
ไม่ถึงห้าสิบบ้านแล้วครับอีก
ขอแค่ไม่เกินห้าสิบคนค่ะแม่ช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยช่วยหนูหน่อยคนละบ้านเองจากสี่เก้าเก้าเหลือสองเก้าเก้านะแม่กดตะกร้ากดตะกร้าก่อนค่ะกดตะกร้ากดตะกร้าสั่งกาแฟก่อน
นิดนึงครับ ใช่ครับเรา เราต้องต้องรีบขายครับ เพราะว่าจะได้รีบคุย
ค่ะ
เออ ลองลองครับ ลองช่วยกดดูอ่ะแกล้งแกล้งกดดู
แกไม่ต้องแกล้งค่ะจ่ายตังค์ด้วย
เฮ้ยก็กดจริงเลย
<laughs> มีปลายทางด้วยนะคะสะดวกสบายมาใช่สะดวกสบายมาก
อ๋อมีไปทางด้วยเหรอโอ้ สุดยอดเลย
แม่ช่วยหนูหน่อยนะจ๊ะ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
ดีใจมาก
ดีใจมาก จดทะเบียนเลยค่ะ เอาทะเบียนอะไรก่อนดี
<laughs> ทะเบียนอะไรมันมีทะเบียนอย่างอื่นนะ
<laughs>
<laughs> ทะเบียนอะไรมรดกโลกนี่เหรอ เออ
วันนี้ไม่ต้องนอนกันแล้ว
นอนค่ะพรุ่งนี้ว้ายพี่วันชัยขอบคุณค่ะ
ใครยังไม่กดนะครับ กดให้หน่อยนะ
เอากาแฟกับผัวขอโทษค่ะ
ทุกคนกดกาแฟให้หน่อยครับ กาแฟช่วยเรื่องอะไรคะหนึ่งเลยนะครับ กินปุ๊บแล้วเราก็จะมีความรักครับทุกคน
โอ้
ส่วนคนที่ไม่มีความรักนะครับ ก็สามารถกินได้เหมือนกัน อนาคตคุณอาจจะแบบเออเดี๋ยวรอไปก่อนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวก็มีเอง
กับ กาแฟเป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะหนึ่งกล่องมีสามสูตรนะคะสูตรแรกจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่สองจะเป็นโคเอนไซม์
อ่า
คิว เท็น เบต้ากลูแคนนะคะดูแลเรื่องของภูมิภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพสูตรที่สามจะเป็นลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยนะคะดูดูแลดูแล้เรื่องของสายตาและสมองไม่มีใครทำนะคะ
โอ้โห โว ว้าว
กาแฟที่มีทั้งหมดสามสูตรอยู่ในกล่องเดียวนะคะสูตรละห้าซองทั้งหมดมีสิบห้าซอง
ใช่
กาแฟเพื่อสุขภาพจริงๆค่ะ
ใช่แล้วครับ
ช่วยหน่อยนะคะช่วยหน่อยนะคะ ช่วยกดหน่อยนะคะแม่
ใกล้แล้วใกล้แล้วทุกคน
ใกล้แล้วค่ะแม่ใกล้แล้วจริงๆ
ใคร ใครประมาณสามสิบบ้านครับยี่สิบเก้าบ้านประมาณนี้ครับ
แค่นั้นเลย
ใช่
กดเลยค่ะแม่ฉ่ำๆเลย
เกือบแล้วครับ เกือบแล้วครับ
เกือบแล้วแม่เกือบแล้วจริงๆห้าสิบเจ็ดบ้านแล้วห้าสิบเจ็ดบ้านแล้วแม่
นะเกือบแล้วเกือบแล้ว ครูสร้างครูสม
ขอบคุณค่ะสิบสี่คนกำลังสั่งซื้อขอบคุณค่ะ
สั่งไม่เป็นค่ะ กดตะกร้าเลยครับ
กดตะกร้าเลยค่ะใครที่เคยสั่งของ TikTok กดตะกร้าเลยค่ะ
กดตะกร้าเลยครับทุกคนใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออรู้สึกว่าเอ อ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไปเลยค่ะรู้สึกว่ามันเบียดมาไม่เบียดค่ะมันอากาศ
รอรอรอ เฮ้ยเกือบแล้วเออเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
เกือบแล้วเกือบแล้วจะหกสิบบ้านแล้วจะหกสิบบ้านแล้วจะหกสิบบ้านแล้วแม่ แม่ค่ะจะหกสิบบ้านแล้วว่า
ต่างประเทศกดยังไงคะ
เอ้ย ต่างประเทศไม่ได้ค่ะให้ญาติที่ไทยกดให้นะคะ นะคะแม่จะหกสิบบ้านว้าหกสิบสองบ้านแล้ว
เฮ้ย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 
หกสิบสองบ้านแล้วเหลืออีกสามสิบแปดบ้าน
ทุก ทุกคนก็กดค่ะถ้าใครจะซื้อหลายกล่องก็กดทีละหนึ่งออเดอร์ก็ได้ <laughs> กดทีละหนึ่งกดทีละหนึ่งครับมันจะได้เฮ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ยจะเต็มแล้วจะเต็มแล้วอ่ะ จะเต็มแล้วจริง
ใกล้แล้วพูดจริงไม่ได้โกหกเลยครับมันมันเต็มได้แค่ร้อยบ้านครับ
แม่แม่แม่จะเต็มแล้ว
มันเต็มได้แค่ร้อยบ้านนะทุกคน
เออ
ขายเก่งทั้งคู่เลย
<laughs> ห้องมันแคบใช่
ใช่ห้องมันแคบครับทุกคนห้องมันแคบ อุ้ย
อย่าไปแลบลิ้นสิ
เดี๋ยวมันจะปิวเหรอ ใกล้แล้วทุกคนเหมาะสมกันจริง
ขอบคุณค่ะ เบียดก็กล้องมันแคบอ่ะ
ๆมีคนมีคนบอกว่าฟอร์ดหอมแก้มพี่แพรรี่ก่อนถึงจะกดไม่เชื่อครับพี่ต้องกดมาก่อนเออ
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวตะกร้าเต็มปุ๊บลงไลฟ์แป๊บหนึ่งก่อนเลยแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดูเลยถ่ายคลิปไว้ก่อนเลยจริง
ตะกัด ได้ จริง
จริงถ่ายคลิปลงเลย
จริงครับ
ขอบคุณค่ะฉันตาเราแล้ว
ฉันตาร้อนอุ้ยเกือบแล้วเกือบแล้ว
ทุกคนแล้วปีนี้อย่าลืมอุดหนุนเอ่อทุเรียนเราสองคนด้วยนะคะอย่าเอา
ทุกดิ อืม ขาดอีกขาดอีกสามสิบบ้านครับจริงๆอันนี้จริงๆแล้วขาดอีกสามสิบบ้านจริงๆแล้วทุกคน
เหลือสามสิบบ้านสุดท้ายแล้วค่ะเหลือสามสามสิบบ้าน
สามสิบบ้านสุดท้ายแล้วครับ
แม่คนละบ้านนะคะเหลือสามสิบบ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
สามสิบบ้านสุดท้ายนะครับทุกคนสามสิบบ้านสุดท้ายแล้วนะครับจังหวะนี้นะครับวันวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์ใครที่ซื้อไปนะครับ
ขอบคุณค่ะ วันว่าว้าย เหลือยี่สิบยี่สิบเจ็ดบ้านแล้วค่ะ
เหลือยี่สิบเจ็ดบ้านแล้วครับ
ยี่สิบเจ็ดบ้านแล้วค่ะ
สุดยอด
โอ้ยตายแล้ว
ตายแล้วปักหมุดให้ก่อนแล้วเฮ้ย
ทุกคนดิฉันต้องสร้างเรือนหอนะคะเรือนหอกำลังจะสร้างเดือนมีนานี้นะคะช่วยเราด้วยนะคะ
ใช่ อยากอะไรนะมีคนบอกว่าอะไรเนี่ยอยากให้ฟอร์ดอะไรนะเมื่อกี้ อยากให้ฟอร์ดขอบคุณ
ขอคุณแพร
ขอคุณแพรที่แต่งงานตอนนี้
หนึ่งต้องใจเย็นๆนิดนึงเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนอะไรคะ
แต่งงานกันไหม
อะไรคะ
เราเอากาแฟมาขอ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ่ะอย่าเลยอ่ะนิ้วไหนไม่เคยแต่งด้วยเอานิ้วนี้
นิ้วนี้เขาแต่งนิ้วนี้
โอ้ยใช่ อะไรค่ะ
ทุกคนจะหมดแล้วเนี่ยใกล้แล้ว หวานค่ะหมายถึงกาแฟใช่ไหมครับ
กาแฟไม่หวานค่ะกาแฟรสชาติดีมาก ทุกคนทุกคนใกล้แล้วใกล้เต็มที่แล้ว
นี่แหละทุกคนที่มาของคำว่าฉบับปรับปรุง
เหลือยี่สิบสี่บ้านเอง
นี่แหละนี่แหละของจริงชงยัง
ทุกคน
ชงยังไงคะ
<laughs> ใส่น้ำร้อนค่ะเจ๊ เจ๊ใส่น้ำร้อนเลย
น่ารักที่สุดฟอร์ดดูเป็นธรรมชาติมากเฮ้ย
แต่ก่อนจะเป็นธรรมชาติช่วยกดกาแฟก่อนค่ะ
<laughs>
เออ
กี่แล้วครับอีกยี่สิบสามบ้าน
เออ
อีกยี่สิบสามบ้านสุดท้ายแล้วครับยี่สิบสามบ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
จริงๆเนี่ยเชิฟ
ยี่สิบสามบ้านสุดท้ายนะครับหล่อนะรอบนี้อ้าวแล้วแต่ก่อนฟอร์ดไม่หล่อเหรอ อันอันนี้ชมไงพี่
<laughs> เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพค่ะ
วันนี้เจไม่วินไม่จริงครับวินตลอด
ไม่มี
วินเหมือนเดิม
ไม่มี
ใกล้แล้วยังครับ
เดี๋ยวดูก่อน
ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้เหลือยี่สิบสองบ้านนะครับยี่สิบสองบ้านสุดท้าย
ยี่สิบสองบ้านสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวจะจะตะกร้าลงแล้วยี่สิบสองบ้านสุดท้าย
เร็วมากเลยเนาะ เร็วมากเลยอ่ะสุดยอด
ใช่ยี่สิบสองบ้านสุดท้ายค่ะ
เตรียมครับ ทำไมตาร้อนร้อน
เอา
ทำไมอ่ะอ๋อหมายถึงเขาเหรอ
เจนโลขอบคุณโลกไม่รู้ใช่
หมายถึงเขาเหรอตาร้อน
ตาไม่ร้อนนะคะไม่เคยวีนเลยเป็นผู้หญิงเรียบร้อย
ตาไม่ร้อนหรอกแต่ตาฮัก
เอ๊ะ
เฮ้ย น้องฟอร์ดหล่อขึ้นมาก อยากรู้ไหมครับว่าทำไมหล่อขึ้นมาก
รักพี่ไหม
รัก
จริงเหรอ
ไม่อยากพูดเยอะ
เออ
จริงเขาไม่ให้พูดเยอะหรอก
ทำไม ทำไมอ่ะ
เขาให้พูดกันแบบสองคนพออืมใช่
อ๋ออยู่กันสองคนนะ <laughs> ยี่สิบบ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
เอาอุ้ยยี่สิบบ้านสุดท้ายยี่สิบบ้านสุดท้าย
ยี่สิบบ้านสุดท้ายค่ะ แม่ยี่สิบบ้านสุดท้ายแล้วค่ะไปเร็วเดี๋ยวคุยกันจะได้ไม่ต้องแบบไม่ต้องไม่ได้ต้องมีกาแฟมาขั้นกลาง
ยี่สิบบ้านสุดท้ายแล้ว ใช่
เหลือยี่สิบบ้านสุดท้ายค่ะใครเมตตาเราสองคนกดสั่งกาแฟหน่อยนะคะขอบคุณค่ะ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ยี่สิบบ้านสุดท้ายค่ะ โอ้ยพี่บัญชัยขอบคุณค่ะ
โอ้โห
ยี่สิบบ้านสุดท้าย
ยี่สิบบ้านสุดท้ายครับทุกคน
ช่วยอุดหนุนกาแฟก่อนนะคะเหลือยี่สิบบ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
ยี่สิบบ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
จบจบ
จบจบเลย
จบจบยี่สิบบ้านสุดท้ายจบจบอู้คนคอใจหนึ่งล้านสามมาก
ให้จบเลย โอ้โห ตายแล้ว ทุกคนยี่สิบบ้านสุดท้ายมากดให้หน่อยครับอ่ะ ถ้าหมดเร็วตอบเร็วครับ วันนี้ คิว แอนด์ เอ กันไปเลย
เออ
คิว แอนด์ เอ กันไปเลย คิว แอนด์ เอ กันไปเลยเออเอ้ยสิบเก้าบ้านสุดท้ายครับสิบเก้าบ้านสุดท้ายแล้ว สิบเก้าบ้านสุดท้ายแล้วนะครับ
นี่ สิบเก้าบ้านค่ะ
สั่งแล้วค่ะขอบคุณมากครับน่ารักมาก
กาแฟมีสามสูตรในหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องมีสิบห้าซองแบ่งเป็นสามสูตรสูตรละห้าซองนะคะซองแรกจะเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์แอลกลูตาไทโอนดูแลเรื่องผิวผมเล็บกระดูกนะคะสูตรที่สองจะเป็นโคเอนไซม์
อืม
คิว เท็น เบต้ากลูแคนดูแลเรื่องของภูมิคุ้มกันและการซ่อมแซมเซลล์ที่เสื่อมสภาพสูตรที่สามจะเป็นลูทีนกิงโกะใบแปะก๊วยดูแลเรื่องของสายตาและสมองนะคะ
อืม เออแต่ว่ากล่องนี้ไม่เหมือนกันนะครับกล่องนี้จะมีแบบข้างในก็จะมีแต่ฟอร์ดแพรรี่แพรรี่ฟอร์ดฟอร์ดแพรรี่มีอยู่แค่นี้นะครับ
เหลือสิบแปดบ้านแล้วเออ
แล้วแต่นะครับว่าใครจะได้อันไหนไป สิบแปดบ้านนะครับสิบแปดบ้าน
เดี๋ยวดูก่อน
อ่าสิบแปดบ้านสิบแปดบ้านนะครับ
สิบแปดบ้านค่ะ สิบแปดบ้านสุดท้ายแล้วนะคะช่วยด้วยค่ะ
วันนี้คุณแพรรี่สวยจังคะ ทุกคนครับเหลืออุ้ยเหลือสิบหกบ้าน
ที่ สิบหกบ้านค่ะสิบห้าบ้าน
สิบห้าบ้านโอ้โห
สิบห้าบ้านค่ะสิบห้าบ้านค่ะ
โคตรเร็วเลย พี่แพรรี่สวยทุกวันนะคะ
สิบห้าบ้านค่ะแม่
อุ้ยสิบห้าบ้านสุดท้ายแล้วสิบห้าบ้านสุดท้ายแล้ว
สิบห้าบ้านแล้วสิบห้าบ้านสุดท้ายแล้ว
หนึ่งหมื่นคนอ่ะฝนว่ามันต้องแบบสักร้อยคนอ่ะเออต้องมีแหละ
เออมันก็ต้องมีคนช่วยกันบ้างแหละ
ใช่
สิบห้าบ้านค่ะแม่สุดท้ายจริงๆสิบห้าคน
มาดูเขารักกัน
กาแฟแพรรี่ค่ะ
ใกล้ยังครับใกล้ยังครับมาอีกแล้วมาอีกแล้ว อ่าเหลือสิบสี่บ้าน
สิบสี่บ้าน
สิบสี่บ้าน
<laughs>
ทุกคนช่วยหน่อยนะช่วยหน่อยนะ
เออช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยสิบสี่
ไม่งั้นฟอร์มไม่ได้นอนนะ อืม
<laughs> นอนน้อยแต่นอนนะ
ใช่วันนี้แบบสู้มากอ่ะมาหารักแท้อ่ะค่ะต้องไปสอนตอนเช้าต้องสี่คาบสามคาบกว่าจะได้มา
เออ แล้วทำไมถึงคิดว่าที่นี่มีรักแท้ให้ล่ะ
มีฝอคิดว่ามีอยู่แล้วจริงๆมันมีตั้งนานแล้วแหละ
เหรอ
อืมมันมีมาตั้งตั้งแต่สองสามปีที่แล้วอ่ะเออแต่ว่าตอนนี้มันน่าจะมีแบบเออมากกว่าเดิมก็เลยมาที่เดิม
เหรอ เออ พูดไปเรื่อยเนาะ
เฮ้ยเหลืออีกสิบสองบ้านแล้ว
สิบสิบเอ็ดบ้านค่ะสิบเอ็ดบ้านสุดท้าย
สิบเอ็ดบ้านนะครับเหลืออีกสิบเอ็ดบ้านสุดท้ายนะครับเหลืออีกสิบเอ็ดบ้านสุดท้ายนะ
สิบเอ็ดบ้านสุดท้ายค่ะ คืนนี้จะนอนไหม
คืนนี้จะนอนไหมเออ
อาจจะไม่นะคะ
จะทำอะไรอ่ะ
เก้าบ้านอ่านหนังสือค่ะ
โอ้ย มีคนเม้นอ่ะมีคนเม้นมานี่อืม มีคนเม้นบอกว่าเงิน
เงิน
เออ
เงินทำไมอ่ะ
เขาบอกไงว่าฟอกด
ถูกแล้วค่ะคิดถูกแล้วค่ะ <laughs> ถูกค่ะเงินเท่านั้นที่ knock everything ใช่
เงิน เงินเท่านั้นเออ
ใช่อันนี้เราอยู่บนพื้นฐานของความจริงเลยแต่จะเป็นเงินที่แบบว่าเรามาช่วยกันหาและช่วยกันทำนะคบกันมึงต้องขยันทำมาหากินคบกันแล้วชวนกันทำมาหากิน
อ่า อืม
เป็นคู่รักที่เป็นคู่สร้างคู่สม
คู่สมคู่สร้างคู่สมใช
ใช่ไหมคู่สร้างคู่สมคนโบ
่ มีเด็ด
คนโบราณเขาบอกว่าคบกันแล้วต้องมาช่วยกันสร้างคบกันแล้วให้มันสมกันให้มันดูเออคนนึงขยันอีกคนนึงขี้เกียจมันไปด้วยกันไม่ได้นะคะ
เออไม่ได้ใช่
ฉะนั้นคนคบกันต้องเป็นคู่สร้างคู่สมเงินนะหาไม่ยากหรอกมันอยู่ที่มันสมองและความสามารถ
นี
นะคะเรามีค่วามสามารถอะไรแฟนเรามีความสามารถอะไรเรามาคบกันเราก็ดึงจุดเด่นของเราออกมาเป็นจุดขาย
เฮ้
คุณเห็นไหมคะเนี่ยวันแรกแทนที่เราจะมาไลฟ์กัน
ย อ่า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 
อีเรื่อยเปื่อยแฉะไปเรื่อยไม่ได้อะไรเห็นไหมพอปุ๊บมาเจอกันวันวันแรกดิฉันรู้เลยคนดูเยอะแทนที่เราจะคุยไปเรื่อย
อ่า
ก็ขายของก่อนเพราะว่าไหนๆคนก็เอ็นดูเราแล้วเห็นไหมคะเนี่ยมันอยู่ที่วิธีคิด
ก็ขายของไปด้วย
mindset สำคัญที่สุด
น่ารักมาก
นะคะ
จริงๆเนี่ยเราอยู่กับคนเก่งเราก็จะเก่งไปด้วยเออ
ใช่ เออ <laughs> อย่าไปคบกันแล้วพากันไปในทางที่เป็นแบบคู่เวรคู่กรรมไม่เอา
เนาะ
เออ <laughs> พูดไปเรื่อยเพิ่งเพิ่งกลับมาคบวันแรกนะพูดเหมือนจะดี
เก้าเอ้ยเหลืออีกเหลืออีกเจ็ดบ้านเหลืออีกเจ็ดบ้าน
เจ็ดบ้านจุดเจ็ดบ้านสุดท้ายค่ะแม่
เหลืออีกเจ็ดบ้านเจ็ดบ้านสุดท้ายแล้วคุงบุ
เจ็ดบ้านสุดท้าย เป็นกาแฟโปรก็เอามานั่งดีๆเดี๋ยวเผื่อให้คนแคปให้ทุกคนแคปหน่อยนะแคปแบบไม่มีข้อความได้ไหมอ่ะ มันสูงไปเปล่ากาแฟอ่ะ
อุ้ยเหมือนกันเลยอ่ะ
อะไรเหมือน
อ๋อฟอรู้แล้วทำไมถึงว่าหน้ามันเหมือนกัน
นี่เอาเอียงเอียงโคเอียงโคนะ โอเค
ฟอรู้แล้วว่าทำไมหน้าถึงเหมือนกันเวลาเราไลฟ์อ่ะ
ทำไม ทำไม
คือ
<laughs> ไปเรามาโพด พระจะลงโทษอย่างหนัก
แฝดเพราะว่า
หกอุ้ยหกบ้าน หกบ้านสุดท้าย
เหลืออีกหกบ้านครับหกบ้านสุดท้ายครับหกบ้านสุดท้าย
หกบ้านสุดท้ายอ่ะแม่ แพรรี่ยิ้มสวยมากบอกแล้วอย่าให้ฉันแต่งหน้าฉันไม่อยากแต่งหน้าก็แบบนี้แหละฉันใส่วิกแล้วฉันยิ้มหน้าชาฉันหวาน จริงฉันใส่ยีวิกแล้วฉันหน้าหวานฉันเป็นคนหน้าหวาน
กาแฟหวานมากขาดอีกหกบ้านครับ
หกบ้านสุดท้ายค่ะแม่ช่วยหน่อยเร็ว
หกบ้านสุดท้าย
หกบ้านสุดท้ายแล้วค่ะ
หกบ้านสุดท้ายครับเดี๋ยวปักหมุดให้อีกรอบหนึ่งนะครับ
เออหกบ้านสุดท้ายแล้วแม่เอาไปแล้ว
หกบ้านสุดท้ายแล้ว
ใครจะเป็นคนที่ support เราสองคนในวันนี้
หกบ้านสุดท้ายแล้วนะครับ อ่ามาหน่อยมาหน่อย
แล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเต็มปุ๊บขอลงไลฟ์แป๊บเดียวแป๊บเดียวอัดคลิปแป๊บเดียว
อ่า
แล้วเดี๋ยวก็มาไลฟ์อีกแป๊บหนึ่งแล้วก็จะนอนละโอเคไหม
ได้หอมได้เดี๋ยวหอมให้ดูเลย
เนาะ ตอบคำถามเนี้ยเดี๋ยวถ่ายแต่ขอเป็นคลิปนะขอเปียขอขอเป็นคลิปแล้วเดี๋ยวลงให้จริงๆ
เดี๋ยวหอมให้ดูเลย ขาดอีกหกบ้านครับทุกคนอีกหกบ้านเท่านั้น นี่หกบ้านสุดท้ายแล้วนะครับ ใครจะเป็นผู้โชคดีไปนี่มาอีกแล้ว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 
มาอีกแล้ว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 
มาอีกแล้ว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 
นี่ กาไม่ทัน นี่ดุบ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 
อะไรอ่ะ
สองเก้าเก้าห้าร้อยห้าสิบ อ๋อหนึ่งพันหนึ่งร้อยรหัส
อืม
พี สี่ พี สอง กับ พี สี่ แล้วกันเดี๋ยวสขายสองโปรดีกว่าเดี๋ยวไม่ใช่จะไปบ้านนั้นนะบ้านบ้าน บ้าน
บ้านฟ้าเหรอ
อืม
อืม
ถ่ายคลิปเฉยๆแล้วก็ไปลง
ตะกร้าไม่ทัน อะไรอะตะกร้าไม่ทันอะไรอะ
แอดมินบอกเหลือสี่บ้านสุดท้ายค่ะ
หุย สี่บ้านเลยสี่บ้านสุดท้ายตะกร้าไม่ทันคือยังไง
ไม่ไม่ลงไลฟ์แป๊บเดียวไปไปหัดคลิปแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมาคุยยาวๆคุยคุย
ใช่
แอนด์ เอ สัก
คุยกันเอง
คิว แอนด์ เอ สักสามสิบนาทีเนาะแล้วก็ไปนอนโอเคไหมได้ปะ
ได้ ได้ได้เอ้ยเหลืออีกสามบ้าน
สามบ้านสุดท้ายค่ะ
สามบ้านสุดท้ายครับสามบ้านสุดท้าย
มาเลย
สามบ้านสุดท้ายแล้วทุกคน
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ขึ้นสถานะให้
ขึ้นสถานะในบ้านฟ้าได้แล้วอุ๊ย
พรุ่งนี้พี่วันชัย
ใครลบออก เอาพี่ไม่ได้ลบออกเหรอ
<laughs> เออโอ้ยมันลบตั้งนานแล้วของเดิม
เฮ้ยทำไมอ่ะ
เราจะไม่เล่าความเก่าเราไม่จะไม่ย้อนความหลังเราจะมีแค่ปัจจุบันมีกันและกันในปัจจุบันเท่านั้น
ทำไมอ่ะ อืมทำไมอ่ะทำไมถึงลบออกเพราะอะไร
จำไม่ได้
โอ้ยจำไม่ได้แล้วผมก็ลืมแล้วเหมือนกันอยู่ดีมันก็หายไป
<laughs>
เหลือกี่ครับเหลือกี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
อ่ะสองบ้านครับสองบ้านสุดท้าย
สองบ้านสองบ้านสุดท้ายเอาปักหมุดให้เขาหน่อยสองบ้านสุดท้ายค่ะไปเร็ว
สองบ้านสุดท้ายค่ะสองบ้านสุดท้าย อ่ะสองบ้านสุดท้ายนะทุกคนสองบ้านสุดท้ายนะครับ สองบ้านสุดท้ายแล้ว
พี หนึ่งพี สอง กับ พี สี่ รีบนอนกันจังไม่ได้รีบนอนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาแป๊บเดียวแป๊บเดียวแต่ช่วยอุดหนุนกาแฟให้ครบก่อน
ใช่ครับ ไปอัดคลิปก่อนครับแล้วก็ขึ้นต่อเลย ขึ้นต่อเลยอยากให้ support คนที่เรารักมากเออมีการรายการน่ารักที่สุดเลย สองบ้านสุดท้ายครับ <laughs> ทุกคนสองบ้านสุดท้ายครับ
แพรกลัวมาก
ทำไมอ่ะ
กลัวว่าผู้ชายจะมาหลอกแพรทุกคน
ไม่อยากกินด้วยอ่ะฝันรู้สึกแบบเหม็นมาก
ไม่เหม็นจะห้าร้อยบ้านแล้วไม่ใช่อันนั้นมันเป็นแค่อันนี้ค่ะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่เยอะไป
เอาเอาไม่เดียวพอ เอาไม่เดียวพอ น่ารักครับ ขาดอีกแค่สองบ้านครับ เฮ้ยบ้านเดียวเหลือออเดอร์สุดท้ายครับเหลือออเดอร์สุดท้าย
หนึ่งบ้านสุดท้ายค่ะ
หนึ่งบ้านสุดท้ายครับเหลือหนึ่งบ้านสุดท้าย เหลือหนึ่งบ้านสุดท้ายครับเหลือหนึ่งบ้านสุดท้ายแล้ว
ทุกคนหนึ่งบ้านสุดท้ายแล้วค่ะ ไม่ได้เดี๋ยวไลฟ์มันขีด
หอมอ่ะนะ
อืม
จริงเหรอ
อืม มันไม่ได้ใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวลงคลิปให้
หมดแล้วค่ะหมดแล้ว
หืม
หมดแล้ว
อ้าวเหรอ
หมดแล้ว หมดแล้ว
จริงเหรอ
จริง อืม
เต็มแล้วเหรอ
เต็มแล้ว เต็มแล้ว
มีคนบอกว่าได้ได้จริงเหรอ
อุ้ย ทำไมถึงร้อยหนึ่งนั่นอ่ะ
มันได้แค่นี้แหละหมด
อืม
โซเอา
โอ้โหได้คนเยอะเลยนะ
มีคนบอกว่าได้อะ หอมเลย เร็ว
โอ้โห
จริงเหรอทุกคน <laughs> เอาอันนี้ไม่ต้องปิด
อ่ะ
มันครบร้อยบ้านแล้ว
เอาจูบปากเลยเหรอ
ไม่จุ๊บบ้านเหรอ
จูบอะไรอ่ะ
หอม ไม่เห็นโดนเลย
<laughs>
ไม่เห็นเลย
เอ้ย
ทุกคนเตรียมแคป ทุกคนเตรียมแคป
พอเขาของดีครั้งเดียวพอ
<laughs> ไหนเอาใหม่ไม่
ให้ ให้
ไม่เห็นเลย อืม
เนื้อ